เปลี่ยนจากแรคคูนแบบนี้กลายเป็นแบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ทำยังไงไปดูกัน แล้วก็เหมือนเดิมก่อนไปรับชมคลิปนี้ช่วยเคาะหน้าจอให้ผมสองที แล้วคอมเมนต์ชื่อ Roblox เอาไว้เลย ไม่แน่เจ้าแรคคูนพวกนี้อาจจะเป็นของใครสักคน ซึ่งถ้าเกิดใครอยากมีแรคคูนแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับทุกคนมันก็คือแรคคูนของการกลายพันธุ์นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการกลายพันธุ์นะครับคุณผู้ชมเราต้องมีสัตว์เลี้ยงอายุ ห้าสิบ กันก่อนนะครับพอเรามีสัตว์เลี้ยงอายุ ห้าสิบ กันแล้วนะครับผมให้ทำการเดินมาตรงนี้นะครับทุกคนตู้กลายพันธุ์ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับทุกคนจากนั้นนะครับทุกคนให้เราทำการเอาไว้เจ้าสัตว์เลี้ยงที่มีอายุ ห้าสิบทำการใส่ตู้ไปนะครับซึ่งใช้เงินในการจ่ายประมาณ ห้าร้อย เอ็ม นะครับทุกคนพอจ่ายเงินเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ทำการรอไปหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนแล้วพอรอครบหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนแรคคูนของเรานะครับมันก็จะกลายพันธุ์นะครับทุกคนแต่ว่าการกลายพันธุ์ก็มีหลายการกลายพันธุ์นะครับซึ่งเราก็สามารถมาเช็คได้ที่ตรงนี้นะครับก็มาทำการเช็คนะครับทุกคนว่าการกลายพันธุ์ของเราเนี่ยมันคืออันไหนนะครับอย่างผมก็จะมีเป็น Tiny Golden และก็ Shiny นะครับผมซึ่งการกลายพันธุ์แต่ละแบบนะครับทุกคนก็จะให้ความสามารถแตกต่างกันไปนะครับทุกคนนี่ก็ตามนี้กันเลยนะครับดูแรคคูนตัวนี้สิตัวโคตรเล็กเล